เขาตัดขาอยู่ใกล้ๆเขาบ่เห็น ป๊าด โคตรดอกเลย งามแท้งามมาแสดงว่าเขาได้แต่รุ่นนี้ไป เบิ้ง
เอาโอ้ยงามนะ
งามงามพุ่นเขาตัดแล้วเขาเตะพ่อมอู้หลายแท้หลายว่าพุ่นน่ะ พุ่น สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพบกับฝรั่งฝั่งโขงอีกแล้วจ้ะเข้าป่าเหมือนเดิม ตาเลี้ยวหาเห็ดจ้ะ ย่างเข้ามาจ้ะติดหนทางเห็นแล้วจ้ะ นี่จ้ะมาเบิ่งน้ำกัน นี่ฝรั่งฝั่งโขงเห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้ว นี่จ้ะ ย่างเข้ามาเพิ่งย่างเข้ามา เห็นแล้ว จ้ะ นี่สวยๆ ไปต่อ เปิด ย่างเข้ามา ตั้งตดปูดอยู่ มีดอกเดียวนี่ติ โอ้ยลงเรือเขา สวย ไป นี่จ้า เห็นอีกดอกหนึ่ง ผึ้งดำ นี่จ้ะอยู่ในเมืองฝรั่งฝั่งโขงสิพาเข้าไปเอา พี่โอ้ยว่ามีหมู่มีพวกบ่นอ มาออกอยู่ ผู้เดียวจ้านี่จ้ะ นี่ โอ้แดด นี่จ้ะ เดี๋ยวหาหมู่แล้วกัน ดอกหนึ่งยางไปยางมา โอ้เกือบเดียวบ่เห็น นี่ ปิดไว้เนาะเกือบเดียวบ่เห็นเลย นี่ อีกดอกหนึ่ง จ้ะ หัวงามคู เกือบบ่เห็น จ้ะ เอ้ยหาต่อ มีอีกไหม ตัวนี้แมนตัวบางยานี่บ่แมน ตัวนี้แมนจ้ะนี่นี่นี่ นี่ ตัวนี้แมนนี่ นี่ หัวเพิ่น กำลังโผล่ โอ้ย มีอีกบ่ หาก้อนโผล่จ้ะ นี่ อยู่ในป่ามันก็เลยโอ้ยนี่ ในป่าเลยหกแน่ โอ้ยนี่จ้ะเบิ่งเนี่ยเหลียวบ่เห็นโอ้ย เกือบเป็นเหยียบเพิ่น น้อยหลายกระไดเนาะ ผู้ใดสิไปเห็นนี่จ้ะน้ำ นี่ โอ้ย เหลียวบ่เห็นน้อยหลายกระได ออกแบบนี้ไผสิไปเห็น บ่เห็นน้อยหลายโพด น้อยคักมึงยานี่อันเห็นใบไม้นู้นๆเคลียร์เล่นก็น่าว่าซั่นละแม่นอีหลี เออ มันน้อยอยู่แต่เพิ่นออกกัน 2-3 ดอกพุ่นดิล่ะ เข้ามาแม่พอมึงเข้ามาแม่ โอ้ยน้อยอยู่เพิ่นออกหลายดอกอยู่หม่องนี้น่ะ3 ดอก4 ดอกพุ่นน่ะ ใส่ละเห็นอยู่นี่ไวๆ เออ นี่ โอ้พุ่นยางกายมาอีกดอกหนึ่งโอ้ยเพิ่นออกเป็นกุ้มอยู่นี่น่ะได้ทางดอกซ้ำนี่พอมึง จากคุณประกรณ์ตามมาน้ำหลังคุณประกรณ์เราตามมา ฮะมากับอันตาต้าอันนั้น งัวอันตาต้าอันนั้นเรารู้จักตาต้างวน เอาอัน มาน้ำ เจ้าเห็นบอลบักมากกับมาน่ะ เด้บักมากมาหาเจ้าน่ะ คุณประกรณ์เรางงบักมาก นี่เด้ นี่มากน่ะนี่เด้ <laughs> มากน้อยน่ะ เออนี่จ้ะ
วนแถววนว่ะก็ขึ้นไวแถวว่ะ
งามแต่งามมาเมื่อวานนี่คือบ่เห็น
เนี่ยมันขึ้นไวก็ขึ้นไว
บ่ขึ้นไว
บาสมันขึ้นไว้โพดเมื่อวานนี่บ่เห็นเลยนี่น่ะ หาจนสิปีนแผ่นดินอยู่นี่น่ะบ่เห็นเมื่อวานนี่น่ะ
นี่แหละก็วนอยู่นี่แหละ
ต่อบักงาม
ปานนั้นแม่มันยังมากินเหรอ
แสดงว่ามื้อนี้ก็ขึ้นอยู่
อ่ะ นี่ดอกเห็ด นี่ นี่จังซี่คุณประกอบเราบ่เห็นดอกนี่ นี่ ดอกน้อยๆเหี่ยวๆ
มันแห้ง
นี่เห็นน้ำมูดอกหนึ่ง โอ้ยงามอยู่
แล้วมันสีเหลืองของเดี๋ยวนี้สีขี้ดินวะ
<laughs> สีขี้ดินกับสีใบไม้เนาะ สีขี้ดินกับสีใบไม้
นี่บ่แม่นวะ
บ่แม่นเห็ดแม่นเห็ดอยู่บ่แม่นเห็ดกินมากออกมากนี่
แม่นตาได้อาจจะ
มาก เปลี่ยนแว่น
โอ้ยผู้ใดจะไปเห็น
เปลี่ยนแว่นว่าซั่น
เห็นหรอก
จ้ะ นี่
นี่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 
ใส่ใส่เออเนี่ยได้อ่ะพ้องถือ
เอาหาแม่หาแม่
เออแสดงว่าโอ้ยนี่เหยียบมูลอีกละเท่าเขาเหยียบพุ่น โอ้ยเขาเหยียบเขาแล่นเอาแต่ดอกง่ายๆนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่
เอ๊ะเสือมันก็หาเกิดโอซี่อ่ะมัน
แมน มันหากะออก
มันหาก็ออกคือกัน
เอาซอกซอก
เขาตัดขาอยู่ใกล้ๆเขาไม่เห็น ป๊าด โคตรดอกเลย งามแท้งามมาแสดงว่าเขาได้แต่รุ่นนี้ไป เบิ้ง
เอาโอ้ยงามนะ
งามงามพุ่นเขาตัดแล้วเขาเตะพ่อมอู้หลายแท้หลายว่าพุ่นน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นสี่หาดอก อู้ เบิ้งเขาเหยียบเขาเตะ นี่แม่นเบิดนี่นี่
เอาเว้ย
นี่ เป็ดเข้ามาพี่ เต็มอยู่มีแต่ดอกใหญ่
เรายังไงมันคือบ่เห็นว่าอันนี่
ๆมันลามมาพี่ หูแล้วมันลามกันยังวะ ออกแท้ออกมา
เหยียบ
โอ้ดอกแท้ดอกว่ะ
ใช่ล่ะ
อยู่ใส่ละ ระวังแต่เหยียบ
เหยียบเลย
พี่
เอาค่ะอุ้ยเนาะ
เราบ่เห็นน้ำอ่ะ
บ่เราอยู่นอกค่อยหากะเห็น
อยู่ดีก็หนึ่ง
ใส่
แต่ว่า
เออเนี่ย
เออหาหา หานี่ หาเอาหาเอา มันสิมีหลายอยู่หา
เอาเนาะอันนี้
เอาพอมั้ง อย่าอันนั้นหลายมันสิเหยียบพะนะเนาะ เขาบ่เห็นนะนะ
เห็นบ่
เห็นสองสามดอกพุ่น พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆ พุ่นน่ะ โอ้ เห็นหาดีๆหาดีๆนี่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  นี่
มักหา
มากมาดมหยังอันค้นได้แล้ว <laughs> ไปหาเก็บอันค้นบ่ได้พุ่นมาก <laughs> เอ้ว มากก็ได้
ไม่หาเห็ด
ไม่หาเห็ด ตายตายตาย
มาได้ดอกเดียว
ยังบ่ตัดขาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิไปตัดขาให้เบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง อู้นี่ดอกหนึ่งสองดอก นี่
กลายไปทางไหนเฮาก็บ่เห็น
<laughs> บ่มีไม้หาเห็ดคือหนูเว้ย นี่นี่ นี่ นี่อันอยู่หญ้าจ้ามันจะบ่เห็นปานใดเนาะอันเด้ หญ้า หญ้าอันนั้นหญ้าบัง นี่โอ้ หลายเลย
บ่มันมีก็มีนะ
แมนแมนออกเป็นกุ้มเป็นก้อนเป็นแถวไปเลย โอ้ยนี่จ้ะ บ่ได้กดวิดีโองามคัก นี่นี่ ออกงามงาม มันลามขึ้นมาฮอดพี่แมนเหมิดเลยเถ่า
ตัดเข้าตะกร้าเลย
เออตัดเข่าเลยตัดเข่าตัดเข่าเลยนะ ตัดปั๊บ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 เลย
บ่เบิดก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่ ฉันละ แต่ให้หล่อนจักหน่อยเนี่ยเขาเมื่อเฮายากขี้ข้านไปเล็มบ่มีคนเล็มเอาออกหลายๆเลย
ก่อนละ
ออกอีก ออกหลายก็เหี่ยวจ้ะ
ออกหลายก็ได้
ออกหลายก็เหี่ยวเพราะว่าเฮากว่าสิเมื่อฮอดเฮือน ฉันละ มาบ่ทันเขาจะเขาเอาไปก่อน กลุ่มบักใหญ่
ได้รุ่นนี้เนาะ
คันมาทันเขาได้รุ่นนี่เบิด
นี่มันสิมีดอกน้อยอยู่ข้างนี่เนาะ
มันตัดอยู่ข้างขาใหญ่กว่านี้
แม่นบ่
อันนี้หญ้าปลูก ตัดอยู่ข้างนะรุ่นใหญ่กว่านี้แสดงว่าฟ้าวหั่นนะ ฟ้าวแล้วหนีเร็วบ่เห็นหลายละแล่นหั่นนะ แล่นเก็บหั่นนะเห็นหลายหั่นนะ ดึงเอาแต่ดอกอัน ใหญ่ๆละแล่นเลยหั่นนะ
บ่ได้เรานี่
ค่อยนะ
รอดแท้
ค่อยเราวางเจ้าบ่อยู่อันเดียว
ยังก็รอดคืออันนี้ก็ตัดละ
ตัดตัดตัดไปโลดเถอะ เนาะแต่ละดอก อันนี้เซฟหัวดำเด้อจ้ะหอมอันนี้เซฟแซ่บก่อนหมู่เพิ่นว่า หอมดำพุ่นน่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เด้อ ปัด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 สะอ่อน สะอ่อนเห็ด บึดเดียวเด้อจ้านี่เนาะ หากะเข้ามานี่ล่ะ เก็บมาหั่นซ้ำว่าลอยล้อเนาะมาได้อยู่นี่ กลุ่มเดียว กลุ่มเดียวกันเต็มกระตาอีกละ มาได้อยู่กลุ่มเดียว งามคักงามแน่จ้ะกลุ่มเดียวเบิด กลุ่มเหลือเพิ่นเด้อจ้ะนี่กลุ่มเหลือ เขาเอาไปแล้ว
มันเลยเหลือแต่ดอกน้อย
ขนาดเหลือเด้อจ้ะนี่ขนาดกลุ่มเหลือคันกลุ่มบ่เหลือนี่บ่มีกระตาใส่จ้ะ มันดอกใหญ่เขาเอาไปมีแต่ดอกใหญ่ๆฝรั่งฝั่งโขงมาเจอดอกน้อย เหลือเขาเบิด น่าสิได้ขึ้นไปเบิ่งอันเห็ดส้มเนาะ เทิงพุ่นกับเห็ดดำเนาะพอมึงเนาะ เทิงพุ่น งามจ้ะได้ดอกงามๆบ่มีแมงเลยเนาะพอมึงเนาะมันออกใหม่บ่มีแมงเนาะ ปกติคันออกใหม่กับแมงหลายอันนี้บ่มีแมงเลย ขาบ่แมงเลยขางามหมด ขางามหมดเลย เขาเหยียบอันนี้นะ เอาบ่ได้กระทิงเท่า อันนี้เขาเหยียบ กินตีนเขา มามา มีดออก ตา แป๊บเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เกือบเต็มกระตาอ้อยต้อยเลยจ้ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหนจ้าวันนี้พามาเก็บเห็ด สวยๆจ้าไปละจ้าบ๊ายบาย